สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับ เซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้เซลล์ส้มจะพาทุกท่านไปชมรถอีซูซุคันหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าโดนใจสายซิ่งแน่นอนนะคะ เพราะคันนี้จัดทรงเปลี่ยนแม็กแบบหล่อเหลาเอาการเลยนะคะพี่น้องค่ะคันนี้เป็น สีในตำนาน รุ่นยอดฮิตของสี่ประตู หลายๆคนก็เริ่มเอะใจแล้วใช่ไหมว่าสมจะพาไปดูรุ่นไหน โอเคถ้าอย่างนั้นเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวพี่น้องจะว่าแบบว่ามอเตอร์ฟอยอยู่อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ พี่น้องค่ะว่า รุ่นนี้คือรุ่นอะไร สีอะไร และ ทำไมถึงบอกว่าโดนใจสายซิ่ง ไปกันเลยจ้า อันนี้คือด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี กระจังหน้าสีโครเมียม โลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะคะสำหรับรุ่น แอล ดี เอ นะคะ ส่วนสิ่งที่มันจะต่างกับตัว เอส ดี เอ นะคะ ก็คือตรงนี้โลโก้นะคะ โลโก้ตัวแคปโฟมันจะเป็นตัว สาม ดี ตัวนูนเลยเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดูล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ ก้านตรงนะคะหล่อเหลาเอาการมากนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้เดี๋ยวส้มให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่จะเป็น ที อี ก้านตรงนะคะ สวยมากนะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็เช็ดยางแบบเงาวับเลยนะคะสำหรับซีรีส์ยางที่เลือกนะคะจะเป็น สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะสำหรับคันนี้เลือกใส่เป็น สองหกห้าทับสี่สิบ นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มเป็นฟิล์มเขียวใสนะคะ แล้วก็อันนี้ให้ทางเรา ครอบให้นะคะ ทุกคนไม่ใช่เป็นมาจากโรงงานนะ อันนี้ครอบให้นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นภายในค่ะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ มีหน้าจอ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ เบาะจะเป็นกำมะหยี่มีลวดลายแบบนี้เลยนะคะหรูหรามากนะคะ ทุกท่านค่ะ จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ติด นี้ด้วยนะคะโอ้จะเต็มไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่า อันนี้คือภายในนะคะที่ลูกค้าติดนะคะ เพิ่มเติม ก็เป็นในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้ฟิล์มนะคะ กรุณาอย่าเลื่อนกระจกขึ้นลงเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปติดฟิล์มมานะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ภายในด้านหลังสวยมาก กว้างมากนะทุกคน คือนั่งคนตัวสูงๆ หรือตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ติดเข่าแน่นอนนะคะสำหรับภายในด้านหลังนะคะ คันนี้จะมีทำท่อด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบั้นท้ายของเขาเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นี่นะคะ อันนี้คือบั้นท้ายของรถ อีซูซุคันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ จริงๆอ่ะมีกันชนท้ายมาให้ด้วย แต่ว่าทางลูกค้าให้ถอดให้นะคะ นี่อ้าใส่ขนาดนี้คือหล่อมันบ่ยืนด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่กำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์เนี้ย อันเนี้ยก็คือกันชนท้ายถอดแล้วทางเราก็คือห่อแพ็คให้อย่างดีเพื่อที่จะคืนลูกค้านะคะ แล้วก็มีทำท่อนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่อบ้างเนาะทุกคน นี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ สวยสดงดงามมากนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวส้มลองสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงกันดีกว่าเนาะทุกคนว่ารถเขาเสียงเป็นแบบไหน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันก่อน สีนี้เป็นสีที่เป็นตำนานนะทุกคนสำหรับส้ม เพราะว่าส้มรู้สึกว่า โอ้ นี่ทุกคนได้ยินไหมคะไม่มีคนถือกล้องให้เนาะส้มก็อยากเบิ้ลให้ทุกคนได้ยิน แต่โอเค ฟังประมาณนี้กันก่อนนะคะ โอ้หล่อจัดไปเลยจ้า คันนี้จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีสามสีให้เลือก สีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีเทาแลมโบนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดอยากแต่งแบบไหนแจ้งเราได้เลยค่ะ ขอแค่ลูกค้าบอกเราจัดให้เต็มที่ทุกอย่างนะคะ มีครบจบที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมาย สำหรับใครที่ต้องการจะออกรถ อยาก ดูอยากซื้อมีแผนจะออกในเร็วๆนี้อยากสอบถามนะคะ ติดต่อส้มมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก ห้า หก หก นะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวของส้มเองนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะคะ เดี๋ยวส้มทิ้งข้อมูลไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวส้มขออนุญาตรับลูกค้าก่อนมาแล้วนะคะเจ้าของรถโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ